ถึงแล้วครับเมืองคองครับพร้อมลุย ที่พักของเราวันนี้ครับ โอ้เวลาเที่ยงครับ ยังไม่ถึงไหนครับกำลังปล่อยลมยาง โอ้ ชมบรรยากาศกันก่อน
พอก่อน
เสพบรรยากาศก่อนครับ
ลื่นเนาะ เข้ากันละ อย่างลื่นเลย
<laughs> มาแล้วอูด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 มาแล้ว เฮ้ยรีเมคไม่เร่งเลยวะ
ไหนบอกทางโฟวิวไง
โอ้โหทาง ไหนครับเนี่ย
ไหนบอกทางโฟวิวไง
โอ้วิว
โอ้นี่ไงทางโฟวิวล่างนี่
ครับผม ข้างหน้า ทำการแสดงโดย CRF 300 รีเมคใหม่ จัดไป Let's go ไปไปอย่าให้หยอง โอ้สบายเลย นี่ไม่มียากอะไรเลยเนี่ย พอผ่าน <laughs> โอ้อะไรนะ
ฮะ อยู่เชียงใหม่ก็มีนะเบียร์ช้างเนี่ยแต่ว่ามันสู้ที่นี่ไม่ได้
ที่นี่ที่ไหนนะไม่แห่
บรรยากาศไม่เหมือนกันนะพี่
ใช่
บรรยากาศ
มาครับออกพรรษา
ที่นี่หมู่บ้านชื่ออะไรนะครับ
บ้านสามหมื่นครับ
ตำบล
เวียงแหน
อำเภอ
เวียงแหน
ไม่แห่งแล้วเหรอครับเนี่ย
ตำบลเมืองแหนอำเภอเวียงแหนจังหวัดเชียงใหม่
ครับ โอ้ขอบคุณครับผม
ทางนี้หรือเปล่าวะ
เอาละครับเจอทางแยก
ในนี้
เอาละครับไปทางไหนครับตอนนี้
นี่เหรอ
ไปทางไหนครับตอนนี้ ทางไหนเนี่ย ไปเปิดขึ้นมานี่ก่อนเลย โอ้โห ไปแล้วครับ หลอกให้มันไปครับแท้ๆไปทางซ้ายครับ <laughs> ทางไม่มีอะไรครับ สบายจะตาย <laughs> มาแล้วมาแล้วไปเลยไปเลย
เบียร์เย็นธรรมชาตินะพี่
เบียร์เย็นธรรมชาติเหรอ ที่ไหนไม่รู้ครับตอนนี้
ไทยมา
มาถึงแล้วดอยสามหมื่น สุดยอดครับ ปลามาอย่างนี้ ขี้มาอย่างเพะ
แม่ออนก็มีอย่างเงี้ย
โอ้ฟ้าปิด โอ้สวยมากครับ เก็บรูทให้หมดครับเก็บรูทเส้นทางนี้ให้หมดครับ ได้เวลาละหมาด